นักเตะที่ซื้อขายไม่ได้โบนัสครับผม เปิดไฮไลท์มา ไฮไลท์มา ยังไง ยังฝรั่งเศส เฮ้ย เอสที รางวัลซีซั่นนะ ปรากฏเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ไปไหนไกลเลย รางวัลซีซั่นแรก ยังไง ห้าห้าร้อยแต้ม การแข่งขัน และรางวัลซีซั่นอีกอันหนึ่งหกร้อยไป เดี๋ยวเราต้องขยันเล่นกันหน่อยแล้ว สวัสดีแม่ญาติยาหยีทุกท่าน แล้ววันนี้นะเราก็มาอยู่กับ FC Mobile ตื้อตื้อตื้อกันอีกแล้วนะ มาเร็วกันหน่อยพูดเร็วมากเลยนะ แล้ววันนี้นะเรามาอยู่กับการเซ็นสัญญาปริศนานะฮะ ซึ่งก็หาคอนเทนต์ทำไปเรื่อยนะฮะ ซึ่งการเซ็นสัญญารอบนี้นะก็ อ้าว ผมมาไม่ทันนะฮะ อ่า รอบก่อนน่าจะยัง <laughs> รอบก่อนน่าจะหมดไปแล้วนะ ผมลืมมาเก็บนะ เพราะงั้นเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกัน วันนี้เราจะมาเปิดแพ็ค เปิดแพ็คอีกแล้วนะ และนะสำหรับเพื่อนๆนะที่กำลังตามหาแต้ม FC นะขอแนะนำเลยนะฮะร้านเติมเกมออนไลน์ PowerPay นะราคาดีถูกคุ้มครบทุกรสชาตินะไม่ว่าจะเป็นแต้ม FC นะก็มีในราคาที่ถูก หรือจะเป็น Star Pass Premium นะหรือ Premium Star Pass นะก็มีในราคาที่ถูกมากๆลิงก์อยู่ใต้ล่าง description นะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะผมเห็นเพื่อนๆมาคอมเมนต์กันนิดนึงนะฮะเขาบอกว่าแพ็คห้าพันเพชรเนอะก็น่าจะแพ็คนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเขาบอกว่าเขาเปิดได้เก้าสิบบวกตลอดนะแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวจะมาเปิด ห้าพัน เพชรเนอะว่าวันนี้เราจะมา หมื่นห้าพัน กันนั่นเองนะ ผมก็ไปเวนหามานิดนึงนะฮะรู้สึกว่าสำหรับแพ็ค หมื่นห้าพัน แพ็คนี้จะค่อนข้างที่จะออกไปแนวทางของทางคุ้นนิดนึงเอ้ยคุ้นคุ้มนะฮะอ่าก็เหมือนกับร้านเติมเกมออนไลน์PowerPayนะถูกคุ้มครบทุกรสชาตินะ tie-in ไปรอบหนึ่งซึ่งก็มี เก้าสิบสองถึงเก้าสิบเจ็ด เนอะที่ผมคิดว่ามันสุดๆไปแล้วเนอะก็มีโอกาสได้อย่างเยอะนะฮะแล้วก็อีกเก้าตัวเป็น แปดสิบแปดถึงเก้าสิบเจ็ด เนอะก็มีโอกาสได้เก้าสิบขึ้นไปเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็คนี้กันนะฮะและนะสำหรับแพ็คเติมเงินนะฮะเดี๋ยวผมเอาเพื่อนๆต้องรอนิดนึงนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยมีงบสักเท่าไหร่ก็ต้องรอแพ็คที่ผมคิดว่ามันออกไปแนวทางคุ้มนะฮะจะมาจัดเต็มให้เลย ห้าพัน FC แต้มนะอะไรประมาณนี้นะเพราะงั้นแล้ววันนี้เราจะมาเปิดแพ็ค Limited Master ซื้อขายไม่ได้นะฮะซึ่งก็ช่างมันละกันเพราะเราเอา <laughs> เน้นตัวเก่งไปเล่น พี วี พี กันนะซึ่งพูดมากแล้วนะฮะไปกันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลยวัยรุ่นไปหาลุยหาก็มีสองแพ็คเช่นกันนะฮะเปิดสองแพ็คเนอะซึ่งอันแรกแพ็คแรกก็จะมีเป็น Limited Master ซื้อขายไม่ได้นะไฮไลท์จัดมาครับเอาไม่มีได้แค่เงินโอเคมันอืมจ้ะครับต่อไปเป็นแพ็คที่สองครับนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้โบนัสครับผมเปิดไฮไลท์มาไฮไลท์มายังไงยังฝรั่งเศสเฮ้ยเอทีแอตติโกมาดริดเฮ้ยเดี๋ยวคริสมันเหรอคริสมันเก้าสิบสองฮะ Oh my god แล้ว what the fuck <laughs> กินมันสองตัว <laughs> <laughs> กินมันสองตัวฮะ เอ้ย มีกลางรับนะฮะ เก้าสิบสอง ด้วยนะ โฟเดน กุนโดกัน อ่า ซ้ำด้วย รู้สึก เหมือนจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ใช่ มันออกไปแนวของไม่ค่อย ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เราได้กุนโดกันมาเพิ่มนะฮะ เพราะงั้นแล้วก็มาใส่ให้กุนโดกันเพิ่มแรงกันเลยนะฮะ ซึ่งผมคิดรู้สึกว่ามันจะใช้แบบเปล่าประโยชน์นิดนึง รู้สึกว่าที่ผมทำมันค่อนข้างที่จะเปลืองนะฮะ สำหรับเพื่อนๆนะที่รู้ว่ามันเปลืองหรือเปล่านะ ที่ใช้ตัวละครแบบนี้มาอัพให้ตัวละคร อ่า ที่ผมใช้นะ ก็บอกกันด้วยนะฮะ ผมเอาตามตรงก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะ ซึ่งที่เราทำได้ก็คือจะเพิ่ม โอ วี อาร์ นะฮะ แล้วก็ขีด เอ่อ ขีดจำกัดเลเวลใช่ไหม แล้วก็เป็นบวกแต้มสแกน เอ้ย แต้มสแกน แต้ม skill นะ ซึ่งดีหรือเปล่านะ มันดีหรือเปล่า เพื่อนๆก็คอมเมนต์ช่วยบอกกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดทีมเล่น พี วี พี กันหน่อย โอเค เราจัดทีมกันแล้วนะ เราจะมาลอง map พี วี พี กันหน่อยนะ ว่ากิสมันกับฟิลโฟเดนที่เราได้มาใหม่จะเป็นยังไงนะ ของเขา โอ วี อาร์ แปดสิบแปด นะฮะ เรา เก้าสิบสอง นะ เราก็น่าจะไหวอยู่นะฮะ ถ้าเจอคน โอ วี อาร์ น้อย แต่ฝีมือเล่นโคตรเทพนะ อันนี้ก็อีกรอบหนึ่งนะ ส่งไปฟิลโฟเดนฮะ ยังหลบนิดนึง ยิง เตะเต็มได้ เอาชนไปไหนวะนะ ได้ฟรีคิกครับ อืม ไม่เข้าฮะ ต้องหามุมดีๆกิสมัน เตะยังไงอ๋อลูกแรกของกิสมันฮะ แจ่มแมวเลย เอ้ย เฮ้ย ข้างบนว่างอยู่ให้กิสมันนะฮะ ส่ง โอ้ย เสียเวลาเลยนะฮะ ไปต่อฮะ ทางนี้ว่างอยู่ เอ้าเฮ้ย เตะไม่ทันว่ะ กลางว่างส่งยาว เตะ เรียบร้อยส่งฮึงมินนะฮะ ใช่ไหม เมื่อกี้เห็น เอส เอ โอ นะ ซ้ายว่างฮะ ซอง เหมือนจะไม่ว่างแล้วเตะก่อน เดี๋ยวโดนสกัดฮะ ยังไงต่อ คิดมัน ยิงทางขวา เอ้ย เดี๋ยว รีบวิ่ง โอ้ย เข้าไม่ทันฮะ การดูแกนปัน อือหือ มีเสียงรถแทรกเข้ามาด้วย ขออภัยจริงๆครับ ฟิลโฟเดน เตะเต็มแรง เอ้ย เข้าเฉย เสมอแล้วฮะ ตอนนี้เรามีโอกาสที่จะชนะฮะ รู้สึกเหมือนเขาจะหลุดหรือเปล่านะ เตะ ไม่ไหว นี่ใครเนี่ย ซอง เตะ เอ้ย เสมอกันนะ โอกาสสุดท้ายของเราฮะ เตะเต็มแรง เสมอกันนะ โอ้โห เจ็ดเจ็ด ใช่ไหม โอ้ my god เหมือนเราจะพ่ายแพ้นะฮะ โอ้โห แล้วโอกาสเราเยอะกว่าเขาด้วยนะ เม้นเลยฮะ เม้น เม้นเลยฮะ เล่นโง่ๆ <laughs> ไอเรานี่เล่นโง่ๆมาก โอ้ แล้วเขา โอ วี อาร์ เก้าสิบเอ็ด นะฮะ มาสูสีกับเราเลยนะฮะ อ่า จะไปยังไงวะเนี่ย เตะตรงนี้แล้วกัน ขอแบบแรงๆ โอ้โห ยังติดมือนะฮะน่ะ เฮ้ย ขวาว่าง เดบอย ปั่น สวยๆฮะ เข้าไปแล้ว เฮ้ย กลางว่าง มง กระโดด หืม กระโดดไม่ขึ้นว่ะ เราเริ่มตรงไหนวะกาดชั้นยอดให้ซองฮะ ไปทางซ้ายแต่ยิงขวา มาซ้ำเอ้ยฟิโฟเดนฮะโอ้โหนึกว่าลูกจะปิดปิวไปแล้วทาง ขวาว่างฮะฟิโฟเดนส่งมาให้กลางเตะเอาเตะไม่ได้ฮะ โอ้โหซ้ายว่างยาวๆฮะซองฮึงมิน จับบอลยิงโอ้โหยังรอดไปได้แต่ตอนนี้เราโดนนำนะฮะเรียบร้อยมงไม่ไหวฮะเขาติดเซฟ อีกครั้งหนึ่งฮะส่งให้กลางอย่างใครวะน่ะใครวะกลางใครวะน่ะ ซองฮึงมินฮะได้เลี้ยงไปยิงทางขวา ในประตูเขาคือใครวะเราก็ลืมอ่านนะฮะ กระเดาะบอลนิดนึงยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้งเอ้ยเข้าซะอย่างนั้นนะโอ้โห และโอกาสสุดท้ายฮะกลางว่าง ซอง ยังไงยังไงยังยังไงโอ้โห และโอกาสสุดท้ายจริงๆนะฮะเราต้องรีบทำเกมก่อนเกมจะจบนะฮะยิงเรียบร้อยครับสกอร์ยังไงสกอร์ ชนะครับผม oh my god OVR เก้าสิบนะโอเค ก็สูสีอยู่นะ OVR เก้าสิบเนี่ย และหลังจากที่เราพ่ายแพ้กันมานานนะฮะครั้งนี้นะผมจะนำพาชัยชนะมาให้ทุกท่านท่านเลี้ยวหลบนิดนึงยิงด้วยกริสมันฮะ ฉลุยครับผม เฮ้ยขวาว่างส่ง ตรงกลางไปให้ซองฮึงมินพักบอลแล้วยิงเอายิงดิเฮ้ยเอาเฮ้ยชนใครวะ โอ้กลางว่างฉลิวฮะ ยิงแบบปันๆเฮ้ยโอ้โห ยังเซฟได้เหรอกลางว่างฮะเตะเต็มข้อให้ซองฮึงมินฮะ โอ้โหเดี๋ยวกลางว่างฮะตอนนี้ พักบอลโอ้โหติดเซฟอีกซองฮะทำไงซอง ยิง ไม่เข้าใช่ไหมออกเข้านะฮะ นึกว่าไม่เข้าซองโอ้โห ไม่รู้ว่าเรียกชื่อท่าอะไร คิดมันฮะจับบอลเลี้ยงไปด้านซ้ายจะส่งให้ซองจากด้านขวาแล้วยิงเข้าประตูไปเลยฮะเราต้องมีความตื่นเต้นกันนิดนึงฮะ โอ้ยเดี๋ยวส่งไปจะไกลเลยเฮ้ย ได้บอลมาแล้วฮะ เล่นอย่างช้าๆส่งให้คิดมันเอ้า โดนสกัดไปก่อนฮะ ดูเหมือนว่าขวาจะว่างฮะโอ้ยมงไม่ไหวฮะส่งให้ซองฮึงมินฮะพักบอลแล้วยิงโอ้ยรอบสองครับ อ่า วิ่งดิฟิโฟเดน ส่งกลาง ยิงอือไม่ไหวฮะติดขาในประตู ชนะอีกแล้วครับนี่มีคนมีซอนเพียบเลย ไม่ใช่นี่หว่านี่เราหรือเปล่าซองฮึงมินอ๋อใช่ใช่สีเขียวนี่ของเรานี่หว่าผมนึกว่าของฝั่งตรงข้ามโอเคนะเราก็เล่นไปสามตาชนะสองนะฮะก็แมปแรกก็เล่นโง่ๆไปนิดนึงนะก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนๆทุกท่านนะถ้าขอคลิปนี้มีคำหยาบนะ รับชมเพื่ออรรถรสนะฮะซึ่งก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ สำหรับเพื่อนๆนะที่อยากเห็นคอนเทนต์อะไรสามารถคอมเมนต์มันได้นะครับผมทำให้ได้ตลอดนะซึ่งคลิปต่อไปนะก็จะเป็นคลิปของ การเซ็นสัญญาปริศนานะฮะไม่รู้ว่าระหว่างเนื้อเรื่องเกมอื่นกับการเซ็นสัญญาใครจะมาก่อนกันนะก็สำหรับวันนี้ขาขาขาตัวทุยขอตัวลาไปก่อนนะกันนะครับและทีมใหม่ของเรานะก็มีคริสมันนะแล้วก็ฟิลโฟเดนนั่นเองนะซึ่งสำหรับโทมัสนะจริงๆเวลสิบห้าใช่ไหมก็รู้สึกว่า OVR น่าจะเท่าๆกับคริสมันตัวใหม่นะผมก็เลยขอใช้คริสมันตัวใหม่ไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าอย่างน้อยผมก็รู้จักเขาอ่ะแล้วก็ทั้งทีมเราตอนนี้ก็รู้สึกว่า คงตัวคงที่แล้วนะฮะจะมาเล่น อ่ะเมื่อกี้พูดอะไรไปนะ ลืมไปละเอาเป็นว่านะฮะสำหรับคลิปนี้นะ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ได้ตามใจอยากเลยนะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆนะเม้นนะฮะว่าเล่นโง่ๆใน map แรกนะก็คอมเมนต์น่าจะไม่ขึ้นนะ <laughs> เพราะเพราะว่ามันมีระบบเซ็นเซอร์คำหยาบนะ แต่ไม่รู้นะว่าไอ้คำโง่ๆเนี่ยมันเป็นคำหยาบหรือเปล่านะ ระบบอัตโนมัติของ YouTube เนอะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะ ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวคอนเทนต์อีกมากมายก็จะถาโถมเข้ามาเองนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด คอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมยาฮูบ๊ายบายครับเนี่ยเราเล่นอย่างดีเล่นอย่างท่ำนะผมเนี่ยโคตรสุด ไม่อยากจะอวยตัวเองสักเท่าไหร่หรอก <laughs>